เชื่อมานะเออเมื่อเมื่อเช้าเมื่อเช้าโอ้ยไปขายขายอยู่เชื่อเดี๋ยวนี้นะ
เคยฟังมาเป็นอะไรหิวอยู่บ่
หาเพิ่นเว้า ประมาณอีกสามกิโลฮอดบ้านบางนาว
อีกสามกิโลครับบ้านบางนาว
เออเพิ่นเว้าได้ผมคุยบ่ขับรถมา
โอ้แปลว่าไก่เติบเลยครับแปลว่าสามมื้อนี้คือไม่กินอย่างเลยกินแต่หมักแตง
เออ
แตง
สองวันสามวัน
อืม
ไอ้ติดโตเล่านี่มีอย่างเด้บ่ได้มีอย่างบ่
มีแต่มีดกับไอ้กระสอบใบเดียว
โอ้ พื้นไผ่เบ็ดนี่ยังบ่มี
มี ไฟแช็กอันเดียว
เบ็ดบ่มี
บ่มีเราไต่ไฟแช็กไปว่าซั่น
โอ้
แตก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 ไปนำทางไปหอดพุ่นล่ะ ลูกอีเลิศ
ลูกไปเลือดผมว่าครับ
ลุกอีเลือดเลย
ไปฮอดไปฮอดพุ่นแล้วเราลบกลับมา มานอนอยู่หลังสัน
สวัสดีครับผมอ่านคนหลงป่าครับ ก็คลิปนี้นะครับผมมีภารกิจด่วนนะผมมาตามหาคนหลงป่านะครับผมอยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะครับ ก็หายมาแล้วประมาณนะครับผมสองวันสองคืนเป็นผู้ชายนะครับผมอายุประมาณห้าสิบกว่าปีนะครับอันนี้คือเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับผม ที่มาจอดจักรยานยนต์นะครับก่อนที่จะขึ้นไปหานะครับฝั่งนู้นนะครับก็มีเยอะนะครับผมฝั่งด้านหลังก็มีครับมีหลายจุดนะครับผมแล้วก็ฝั่งนู้นนะครับ ประมาณนะครับเกือบกิโลนะฝั่งนู้นเขาก็นะครับไปหาเหมือนกันนะครับผมก็คาดการณ์ว่าน่าจะสองถึงสามร้อยคนนะครับที่มาหาในวันนี้นะครับ
เอาก็ว่าไปตาม สถานการณ์ไปซะแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็กำลังนะครับเดินขึ้นไปตามหานะครับผม
แต่ว่าไม่เห็น
โซนนั้นยังไม่มีไฟไป
ไปหมดแล้วโอ้โซนนั้นนี่มันมีโซนมันยอดนะ บอกรถเราจอดเดี๋ยวเราอาจจะกลับไปนั่นนะ
โอ้รถเราตัวอยู่พัน
เออรถนั้นเราเขาเราดีก็อยู่นั่นง่ายกว่าทุกคนนี่ เออ
แต่บ่แม่ที่อยู่ใกล้ๆคือเขาเอานี่บ่
บนบนเราอยู่ไกลเราอยู่ใกล้ๆนี่นะ
เท่าเห็นนะมันยังหาโค้งขึ้นมา
เออ
เป็นทางเป็นไกล
ไปไปโอ้เห็นแล้วติ
เออ
ยังบ่ได้เห็น
บ่ได้เห็นเห็นรถ
เห็นรถ
รถจอดที่
ก็เดี๋ยวจะไปดูนะครับจุดจอดรถก่อนนะครับ
โอ้เดี๋ยวรถล่าไว้นะ
อ๋อจอดอยู่นี่ป่ะครับรถเรา
นี่นี่
อ๋อ
แสดงว่าเราที่เข้า
จุดนั้นเราจอดรถนะครับผม ตรงนี้มีเถียงเลยนะครับเถียงน่าจะเป็นเถียงของ สวนยางนะครับผม
โอ้กระปุกหอต่อป้อนแล้วคือมันก็เป็นลูกเป็นเล้งเนาะอ๋อมันกับโบนี้ มันที่มันก็ โอ้รถเราอยู่นี้สนุก
อ๋อเนี่ยครับผมอันนี้เป็นรถจักรยานยนต์ของนะครับผู้ที่หายตัวไปนะครับผมผู้ที่หลงป่านะครับ นี่ ก็คือรถจอดอยู่นี่เลยนะครับก็เขายังไม่ได้เคลื่อนย้ายนะครับผมก็จอดไว้นี่แหละนะ
ครับ
นี่ครับ ลักษณะรถนะครับผม
อันนั้นเราไม่มีสิรวัตรบ่ล่ะเราก็สูงได้บ่ล่ะ
นี่นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังนะครับขึ้นไปตามหาด้านบนนะครับผมพามาชมจุดที่แกจอดรถไว้ก่อนนะครับก็ไม่มีใครเคลื่อนย้ายนะนะครับผม นี่ครับ คณะจะทำพิธีนะครับเปิดป่านะ ก็คือชุดของผมที่ผมขึ้นมานะครับตอนนี้ประมาณนะครับสามโมงครึ่งนะครับผม ชุดที่ขึ้นมาตั้งแต่เช้าก็มีนะครับพอดีอยู่บ้านนะครับฝนตกแรงมากนะครับ ผมเลยมาสายนะครับผม แต่ก็ยังมีชุดที่ขึ้นไปตามหาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะมีเถียงนะครับผมหลังหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวเล่าดีบ่ เข้าไปหาบ้างบ่ เดี๋ยว หาโลเทพเราเราเราลงมาหารถเราเนาะ
แตกออกไปเนาะ แตกกันแตกกันไป
แตกหน้ากระดานไปเออเรียกหน้ากระดานมาใส่รถ
ก็คือตอนนี้นะครับผมกำลังพยายามนะครับ แกะรอยจาก รถมอเตอร์ไซค์นะครับผม ก็พยายามเดานะครับว่าลุงแกนะครับจะเดินไปทางไหนต่อนะครับ ก็ว่ากันว่านะครับ แกไปหาเห็ดแล้วรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เอาเห็ดไปไว้ ไปห้อยไว้ที่รถมอเตอร์ไซค์นะครับผม ตอนที่เขามาตามหาก็ยังเห็นถุงเห็ดนะครับห้อยไว้อยู่ที่รถนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่า ลุงแกเอามาห้อยไว้แล้วก็ไปไหนต่อ หรือว่าอาจจะเอา เห็ดมันเยอะเอามาห้อยไว้แล้วก็กลับไปเอาเห็ดอีกหรือเปล่านะครับ โซนนี้ก็จะมีนะครับมีโขดหินน้อยใหญ่เยอะนะครับโซนนี้จะเป็น โซนถ้ำแกบนะครับผม ก็ผมเคยนะครับ มาถ่ายให้ชมแล้วหลายครั้งแล้วนะครับ นะครับโซนนี้จะมีโขดหิน น้อยใหญ่เต็มเลยนะครับผม ก็ ตัวนี้มีความเชื่อกันนะครับว่าโซนเนี่ยจะเป็นเมืองโบราณนะครับผม เป็นเมือง ฝังบทนะ คือป่าโซนนี้นะครับค่อนข้างที่จะรกมากนะครับแล้วก็หินนะครับผมลื่นมากๆนะครับ
มันมัน มองนี้เป็นพุทธเก่าแล้วนี่
อ้าวอันนี้กุฏิเก่าป่ะครับ
ครับ
โอ้
คู่เก่าตั้งแต่หึงนะ มันเป็นย้ายออกไปรถ
โอ้
แต่เป็นเห็นที่หันนะกลางเงี้ยเป็นมาผู้เดียวที่นี่นะที่เป็นเอื้อนเฮานะไปเห็นแสงลงนี้นี่
เห็นแสงโลนี่ป่ะครับ
ครับกลางเงี้ยเราเพชรลาดจึงลงไปนะ
ว่ามันเป็นแสงนี้พูด
อ่า
อ๋อ อันนี้เป็นกุฏิเก่านะครับเป็นกุฏิร้างเนาะ
กุฏิเก่า
เราซื้อนี่นะ
ตอนนี้ก็จะเหลือแค่นะครับเขาเป็นฐานนะครับอันนี้น่าเป็นฐานของโถส้วมนะครับนี่ครับ โอ้โห
บนที่พักเราเนาะ ที่พักพระอาจารย์เพิ่นบ่เนาะ
เป็นกุฏิพระเก่าเนาะ โอ้ตรงนี้ชันมากนะครับ
แถวหญ้าป่าเพชรนี่ก็ยังมวยไปขึ้นมาเพราะเคยเห็นห้อย ห้อยว่าห้อยนึงเราห้อยกระปุ่มไหม
อืม แบบโซนนี้ก็คือหินเป็นเพิงเนาะ หินก้อนใหญ่เยอะนะครับ โอ้หกเลยนะครับอยู่นี่
ครับตัว ลง ถอยถอยลงไปตั้งพ้นครับพอเอาโค้งไปลัดสุดเด้อ
ครับผม จุดนี้เป็นทางชันเลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะรกนะครับผม นี่ อันนี้คือจุดที่ผมขึ้นมานะครับ ครับเราก็จะกระจายกันนะผม ค้นหานะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วครับผม
ที่เขาห้อง มันนี่เขาไม่ได้ยินว่าเป็นแล้ว
ก็เพราะว่าเห็นแล้วนะครับ เห็นอยู่ทางไหนนะครับ
อยู่คนละร้อยครับ
อยู่ทางไหนครับห้วยลอย
คนละร้อยมันต้องพุ่นแหละ
ปลาคุยใหญ่
เลยผาแห้งไปครูบอครับ
หือ
ใต้ใต้ผาแห้งบ่
ห้วยห้วยห้วยใหญ่นะ
<laughs> แต่อยู่โซนพุ่นนะครับเนาะ
แต่อยู่อยู่ฝั่ง
มันมันถ้าถ้าเป็น ที่เอาน้ำทางไปมองที่เราจุดไอ้จอดรถนะน้ำทางตัวนั้นมันจะมันจะอยู่ฝั่งห้วยใหญ่ครับ
ครับ อ๋อครับ
เพราะคนละร้อยเพราะว่าเขาเขาส่วนนี้เขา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 มามองหินกอง
อ๋อครับ
ส่วนนี้
แต่ว่าเขาเห็นแล้วอยู่พุ่นเนาะครับโอ้ครับ
ครับ เขาว่าเห็นแล้วอยู่ไอ้ คนละร้อยแล้วว่ะ อ่าเห็นแล้วอยู่คนละร้อยว่ะ
อ่ะนะครับ
คนบ่เป็นหยังวะ เออเอาก็ลบหาแต่รถแล้วบัดนี้
ครับ <laughs>
อืม
นะครับก็เจอแล้วนะครับผมไปนะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับผม ตอนนี้เราต้องเดินลงจากเขาก่อนนะครับ จะเป็นอีกฝั่งนู้นนะครับผม
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วอยู่ตะโหดอร่อยพวก คนน่ะบ่ได้เป็นหยัง เออ คนน่ะบ่ได้เป็นหยัง อยู่ตะโหดอร่อยพวก โหดอร่อยกูได้กู เอาโหดอร่อยก็ไปบ่กูได้กู
เพราะห้วยใหญ่อยู่นะแค่ห้วยใหญ่นะ
โหใหญ่โหใหญ่มาจากวังเผา
โอ้ครับฝั่งนู้นจะเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับผม ที่ขึ้นมาตามหาด้วยนะครับ
อันนี้ก็
โอ้หรือ
ใช้เงินใส่นะ
อ๋อผมเป็นห้วยวังลืมนะครับเลยพี่อีกเนาะ
ก็ห้วยวังหลุมแล้วแต่ห้วยลอยมันอยู่ข้างข้างห้วยทั้งนั้น
อ๋อ
คนละลอยมันกับคุณแล้ว
เด้นะ
ว่ามีคนไหนมันมีคนเขาลงมาเขาบอกต่อๆกันมานะ ไปไปเบิ่งทำแกบ
ครับ
ไปทำแกบแล้วก็จะฆ่าผมยางไปไหนละลอย คนละลอยบ่
มองที่เจอคนนะครับ
โอ้โหละลอยมันต้องคุยกันถูกต้อง
อยู่ภาคห้วยใหญ่นะ
ต้องต้องเดินไปหรือขี่รถ
มันต้องเดินเดินชุดว่าเขาจอดรถกับน้ำทางโลกห้วยแบบนี้ครับ แต่นี่เขาเขามาส่วนทีละ
วังหลุม
ครับผมเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็มาร่วมหาด้วยนะครับ
เขาฝากมาลงมาที่นี่เขาบอกว่าเขาเจอแล้วอ่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ
เดี๋ยวนี้ละตั้งแคบ
ครับ นี่ครับตรงนี้เป็นถ้ำแกะที่ผมเคยมาถ่ายนะครับผมหลายรอบแล้วนะ ครับ
ข้างใต้ข้างหลัง มันจะตัวใต้มันจะเป็นที่หลังนี่แหละเป็นหมู่เมน
ขึ้นไปเบิ่งครับขึ้นไปเบิ่งครับ
ครับก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังเดินทางลงนะครับผม เนื่องจากนะครับเขาตะโกนนะครับ ต่อๆกันมาว่าเจอแล้วนะครับ ก็คือไม่ได้โทรนะแถวนี้จะไม่ค่อยมีคลื่นนะผมก็จะใช้นะครับเสียงตะโกนเพื่อให้ชาวบ้านที่ แยกย้ายไปตามหาเนาะให้ได้ยินนะครับบอกว่าเจอแล้วเจอแล้วนะครับผมคือผมได้ยินจากเขาลูกนู้นเลยนะครับ คือได้ยินเสียงกันข้ามเขาเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ดีใจนะ ก็ ปลอดภัยดีนะครับผม ฝนก็ตกลินนะครับไม่ได้ตกแรงนะ เดี๋ยวผมตอนนี้ก็เดินกลับลงมานะครับ เจอ จุดที่ลุงแกจอดรถไว้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดิน นะครับ ไปหานะครับ
เลยบนเลยว่าเขาเลี้ยวรถเข้าเหรอ เพราะมันมีทางมาอยู่นะ
ครับตอนนี้ก็กำลังมารอนะครับผม คุณลุงนะครับที่เขากำลังนำตัวลุงมานะครับผมนี่
เห็นแล้วมันสะทุแล้วเห็นนั่นน่ะโอ้ย
น้ำโคกมาได้ขวดนึงคือพาว
นี่ครับ ตอนนี้ก็เดินมาแล้วนะครับผม นี่นะครับ <laughs> นี่ครับผม <laughs>
ได้มาแตงหน่อยนึง
ไม่ต้องคนมาถ่ายด้วยล่ะ
บ้านมือเป็นมหาหักเอ้ยทางเจ้าทางนายก็มา เออลูกเอ้ย
นอนเรียนอยู่เชื่อมานะเออเมื่อเมื่อชานเมื่อชานนะโอ้ยไปขาขายอยู่เชื่อเดี๋ยวนี้นะ
เคยฟังมาเป็นอะไรหิวอยู่บ่ มาเฮิรนมาซ้ำมาหาลูกหลานเด้อมาดิ
ครับเป็นวิธีที่นะครับ พบตัวคุณลุงนะครับผม
เพิ่นยาดมยาดมยาดมนะเพิ่นยาดมยาดมยาดมเอาเอาเอาให้เจ้าคนดีอย่าเที่ยวมัน ไปไปขึ้นรถขึ้นรถไป ไปสิขึ้นรถ
ยังแข็งแรงดีนะครับ
มาเด้อเห็นแล้วเด้อมือแล้วกันเด้อ เห็นแล้วเห็นแล้วไปเด้อมือเฮิรนมือซานมือเด้อ ไปกินข้าวกินน้ำเฮิรนซานมือกันเด้อไปเด้อ
ไปมึงไปทางอีเลือ
อยู่นี่เนาะ
ไปเล่นน้ำเพิ่
มือสอง
ไปมั่วบอกว่าดูใกล้ๆนี่บัว
ไปอยู่อีเลือไปซื้อไป ไปมือซาน
เดี๋ยว
ยังสลึงสลัมเพิ่น
เออป้ามา เข้ามาเข้ามาครับ ทีมงานเข้ามาเลยครับ ได้รูปได้รูป กันบ่ได้รูปภาพได้
แมนใช่ดีคนละทั้งโอ้อันนั้นเอาอันอำเภออันนั้นน่ะ
เดินลงมาหรือว่าค่ะเดินเพิ่นมันมา
มาเร็ว
เฮ้เฮ้เร็วเร็ว แม่เฮือนกูเด้อ
นะครับผมยังแข็งแรงดีนะครับผมเดิน
หมดบ้านหมดเมืองเลย หัวเสียวยาฉี่ เอารถกัน ไปอยู่ในเธอ
นะครับก็ ตอนนี้ก็กำลังนะครับ ขึ้นรถกลับไปส่งนะครับผม นี่ทางบ้านก็กำลังทยอยกลับนะครับ โอ้ ครับ
รายละเอียดด้วยครับ ว่ารายละเอียดทุกเขา
คือตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บ้านคุณลุงที่หายตัวไปนะครับ ก็ดูชาวบ้านนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับ
มีมีห้อยเลือดมีก็ไฟเช็คครับเดี๋ยวหน่อย ว่าขี่จะเจ็ดไปมันหัวได้เลย เขาจะไปหัวแม่มันมันเฉย
ขีดกระไฟแท็กไตไปน้ำค้า
ผมตอนคืนมาครับขีดไฟแช็กไปบ่
กลางคืนนี่แล้วหน่อย ขี่ไฟเช็คไปหัวอีเลือดกูว่ะ
ครับขีดไฟแช็กย่างไปตอนคืน
อืม
ก็เมื่อกี้นะครับผมได้ถามนะครับ ชาวบ้านที่ขึ้นไปหาด้วยกันนะครับ เขาบอกว่ากินหมักแตงมือเดียวนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังให้นะครับคุณลุงเนาะพักผ่อนนะครับผมเพราะว่ายังสลึมสลืออยู่นะครับ
ไปอยู่
มันดึงแขนไว้ผมน่ะมันดึงแขนเราไว้แล้วแกะมือมาเตะเราเราจะไป
ขึ้นมาเตะกันนะ
ขึ้นไปหลังสันคือเก่า
เราเรานั่งอยู่ป่ะครับเรา
ลงลงมากินน้ำในห้วย
เอาลงไปกินน้ำในห้วย ครับ
แล้วแล้วนี่สิไปหน้าเต็กนี่ซะเบิ่งนี่เนาะ
เราว่าเราลบมาทำทางแล้ว เราว่าบ่แม่นนางบ้านเราเราก็ลบไปหม่องนอนหม่องเก่า
อ๋อแปลว่าเรามีหมองนอนหมองเก่าอยู่
มันหลงมันหลงทาง
ครับ
มันหลงทางมา
เราก็ว่า เออ
เออบ่จักทางมา
คิดใจว่าอยากกินน้ำเลยหักลงมา
อ๋อ ครับ
หิวน้ำมันลบลงมา
แล้วบัด ตอนตอนพบ
เนี่ยครับอันนี้คือเป็นคนที่เห็นคนแรกนะครับผม
บ้านนี้ เวลาอันอันเห็นเหล้าแล้วนี่หาข้าวหาน้ำให้เรากินอยู่บ่หรือว่าแนวใด
เอาข้าวให้เรากินนั่นแหละ
เราเราเรากินอยู่บ่
เอา เอาให้บังคับกินเอา เรากินแค่ขนมห่อเดียว
อ่า
แล้ว
จะไปอย่างเดียวก็เลยพากันล็อกนั่งคุมตัวไว้หั่นแล้วจุดประทัดขึ้น
โอ
แล้วจังพากันข้ามมาฝั่งทางนี้แล้วจุดประทัดอีกทีนึง
้
เออ
แปลว่าเลาบ่ย้านหยังเลยแม่นบ่ครับ
บ่เราจะไปอย่างเดียว
อ๋อครับ
เออ
ไกลบ่ครับจากจุดที่เราจอดรถ จากวังดื่มน่ะไกลบ่ครับ
จากไอ้มองที่สูงไปเมื่อคืนนะข้ามไปอีกประมาณครึ่งกิโล
อ๋อ ครับ
บ่บ่ถึงไอ้บ่อน้ำลึกๆไอ้หมองปลาไหลข้างในพุ่นน่ะ
อ๋อ
อืม
ยังบ่ทันได้ถึงวังเฒ่าเนาะ
ยังยังอยู่กึ่งกลางมันจะ
โอ้
ห้วยลอย
ห้วยละห้วยละลอย
มันมันอันมันจะมี
ห้วยลอยๆ
เอออยู่ห้วยลอย
อ่า
วังเดินห้า
ห้วยลอยๆ บ่ครับ
อันนี้
ช่วงวังเดือนห้าขึ้นไปนี่
น้ำห้วยวังเทาแต่มันจะมีต้นไทรอยู่ตรงกลางก็จะมีห้วยน้อยๆแยกมาเนี่ยไปพ่อเราอยู่หั่น
เออ
เคยเห็นบ่ห้วยน้อยๆฝั่งฝั่งทางไอ้ภูลมน่ะ
อืม ห้วยลอย
มันจะมีห้วยน้อยๆแยกมาซบกับไอ้น้ำเส้นวังเทา
บัดนี้เมื่อเห็นซุมเจ้าแล้วนี่เราย้านซุมเจ้าบ่หรือบ่แนวใด
มันคือเราเหลอๆหลาๆเราคล้ายๆเรายังจำอะไร
โอ้
มันเบื่อ
บ่ได้
อ๋อ
อืม ก็เบลอนะครับ
มันเบื่ออยู่
เราดูเพลียๆดาเพลียๆดาก็คุมคุมเรานั่งกินข้าวกินน้ำอยู่หั่นกินแล้วก็ขึ้นมา
โยสองสามมือแล้วเนาะ
บัดนี้เห็นเห็นน้ำเจ้านี่สักคนบัดนี้
กินข้างบนอีก ผมเห็นคนคนเดียวแล้วก็
แล้วก็
มีพ่อสาวเมย์มานำหลังผม เราก็วิ่งนำหลังมาก็มีอีกสองคน
อืม
สองคนบ้านนี่แหละคนเอ่อที่สวมสวมกรุ๊ปน่ะก็อีกตัวหนึ่งหัวน้อยๆนะไปนำกัน
ดึงแขนไว้ก็บ่อยู่บ่
อืม แต่ แต่เลาก็เว้าได้คือปกติแม่นบ่ครับตอนนั้น
อ่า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 ความจำเราก็เริ่มฟื้นมาทีละหน่อยแล้วก็ชวนเราคุยนั่นแหละ
ครับ
อ่าถามว่าเราไปไหนมาไหนยังไง
อ๋ออันยึดใช้เวลาหึงได้บ่อยู่นำเรามื้อเห็น
ประมาณสักยี่สิบนาที
โอ้
ติดติดไฟยังไม่ทันได้ลุกเลยก็พากันข้ามไปฟากห้วยนะฮะอีกกลุ่มหนึ่งคนก็พาเขาไปกินข้าวอยู่เทิงอีกรอบไปเจอจนหมู่เขามาพร้อมกันก็สูบบุหรี่หมดมวนก็พากันลงมา
พากันมา
อ่า
อืม ครับ เลาก็แข็งแรงคือ ก เนาะครับ ปลอดภัยแข็งแรงเนาะครับ เดิน เดินมาเองเลยเนาะครับ
อ่า
อืม
อ่า
อันยังดีเนาะยังปลอดภัยเนาะ
อ่า
ดีกว่า
ดีบ่พบเป็นยังว่า
ดีกว่าเออดีกว่าข้าวบ่ดีอา
ม เราอายุห้าสิบแล้วบ่ครับ
จักอายุเราทำเลย
ห้าสิบกว่า
ห้าสิบกว่าบ่ครับ
ประมาณนี้แหละได้ครับห้าสิบกว่านี่แหละ
อ๋อครับ
แต่กว่าไปก็สิบ่หลาย
ห้าสิบเอ็ดห้าสองปีนี่นะ
อ๋อครับผม ครับ เป็นชาวบ้านบ้านจำศรีบ่ครับ บ้าน
บ้านจำปาสี
บ้านจำปาสีเนาะ
บ้านจำปาสี
อ๋อครับ
บ้านจำปาสีหมู่สิบสอง
หมู่สิบสองนะครับ
จำปาสีหมู่สิบสอง
อืมครับ นี่ครับ
หลังสันบนนี้มีไผขึ้นเนี่ย พากันอาบตามห้วยมาทำเป็นคล้ายๆบันไดเนี่ยไปกันสามแถวแถวละสองคน แต่แถวข้างล่างนี่
ขึ้นหลังสันพี่
แต่ผมอยู่ตรงกลางผมจะนำเขาก่อนแต่เอกข้างล่างนี่เขาลอดน้ำห้วยเขาจะมาช้ากว่าผมหน่อยเพราะตรงนั้นผมไปหาหน่อไม้บ่อยผมเลยเดินตามทางไปเรื่อย
ไอ้ติดโตเล่านี่มีอย่างเด้บ่ได้มีอย่างบ่
ๆมีแต่มีดกับเอกกระสอบใบเดียว
โอ้ พื้นไผ่เบ็ดอย่างบ่มี
มีไฟแช็กไฟแช็กอันเดียว
เบ็ดบ่มี
บ่มีเราไต้ไฟแช็กไปว่าท่าน
โอ้
แตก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 ไปนำทางไปหอดพุ่นละ ลุกอีเลิศ
ลูกไปเลือดถูกป่ะครับ
ไปฮอด
ไปหอดพุ่นแล้วเราลบกลับมา มานอนอยู่หลังสัน
อ๋อ
มาสูงไป
มันเว้าอยู่
เราว่า
ไปหาทางอีเลิศ
เราว่าเราจะไปแล้วลบกลับมามันจะมืดเราเลยกลับมานอนหม่องเก่า
อืม
ตีกองไฟบักใหญ่เลยนอนอยู่ริมทาง
เ
ผื่อคนเห็น แต่เห็นกองไฟ
บ่แล้วเราอะที่พ่อใครก็ไม่เห็นใครสักคนเราก็
มันบัง
เออเราก็ลบไปลบมาแถวนั้นจนได้ลงมานำทางไงขึ้นกินน้ำก็ลงมามาพ่อ
นี่นี่ละบัดบัดย่ำบัดย่ำมันอัปคับมานี่คนก็บ่มี
บ่มี
หาไฟก็บ่มี อะไรได้
เออ
เราเราบอกอยู่ว่าครับเป็นอย่างเราคือขึ้นไปแบบ เราไปหาเห็ด
เราว่าเรามาหาหน่อไม้
มาหาหน่อไม้
เออขึ้นจอดรถไว้หั่นแล้วเราก็ลบข้ามไป วังหลุม
โอ้
ขึ้นไปน้ำทาง ขึ้นไปเรื่อยๆเออมันก็ไปเรื่อยๆก็ไต่ไฟไปเรื่อยๆจนไป
อ๋อ
ไปสอดอยู่พุ่น
ครับ
มืดแล้วก็ได้ไต่ไฟสุมไฟนอนอยู่
อืม
เศร้าไปหาหน่อหาอยู่สองมือไม่ได้สักหา
อ๋อแปลว่าคือเรากล้าไปนอนอยู่แล้วเนาะครับ ไปกล้าไปนอนอยู่แล้วบ่
ว่าบริการว่าไปนอนว่ามันมืดแล้วไง
อ๋อก็เลยวันเช้านั้นเลย
เราก็ไต่ไฟนอนอยู่
อ๋อครับผม
เห็นกระลอกกระเลิกกับหนังกระตุนยิงกับบันทึกจะหามากินน่ะ
ครับ อืม
แสดงว่าสติเล่านี่บ่อยู่มองเก่าเนาะมันมันสติเล่าบ่ดีแล้ว
ครับ
ก็เลยไปไปเรื่อยๆนะ
ไปเรื่อยๆไปน้ำทางนี่ล่ะ ไป
ไปยัง
ไปจน
บ่บ่จักว่าที่กลับมาเฮาอยู่วังไหน
ไปจนจุดลุกอีเลิศเลยจังจังงวยหน้ากลับมา
อืม โอเคครับ ขอบใจหลายนะครับผม
ครับครับครับ
ครับขอบคุณครับนะครับ ก็เป็นคนที่เห็นนะครับคุณลุงนะครับคนแรกนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมก็หลังจากนะครับที่มาถึงบ้านนะครับผมก็พี่น้องเขาก็นะครับทำกับข้าวนะครับเลี้ยงนะคนที่ไปหานะครับผมก็ ผมขอปิดคลิปนะครับแค่นี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะครับผมที่ ติดตามที่ส่งกำลังใจให้เนาะครับผมขอบคุณครับ